สวัสดีครับ บ่าวต้นคนอิสระครับผม กลับมาพ้อกันอีกแล้วนะครับ กับบรรยากาศแลงๆทุ่งนาคือเก่าแล้วครับผม วันนี้ได้เนื้อหมูมาครับผม ว่าสิมาเฮ็ดอันนั้นเฮ็ดหยังก็ เฮ็ดอันย่างหมูอันแบบ ใส่ผงปาปริก้าไหมครับ เห็นก็เฮ็ดอยากกินครับผมอยากลองเฮ็ดเบิ่งบ่เคยกินหรอกครับ บ่เคยเฮ็ดกินครับผมแต่ว่าซื้อกินอาจจะเคยอยู่หรอกมั้ง <laughs> เดี๋ยว ก็มาแบบ หั่นหมูให้บางๆครับผม เดี๋ยวเอาไปหมัก ครับก็ได้หมูทั้งหมด3แผ่นนะครับ อันนี้ผมจะบ่หมักครับผม ผมจะ เอาไว้ให้หมา อันนี้แบ่งไว้ให้หมาครับผม ผมจะย่าง2ชิ้นครับผม เดี๋ยวก็ ไปหมักกันเลยครับ นี่ครับผงปาปริก้าครับผม บ่ได้เอาไปหมักครับผม จะผสมกันแล้วก็จะเอาไปทาตอนที่ย่างนะครับผม ใส่ลงไปละลายเลยครับผม ซอส ฝาเขียวครับ น้ำมันหอย แล้วก็พริกไทยครับผม น้ำตาลครับผม ครับ คนเลย เหล็กย่าง น้อยเกินไปครับผม สวัสดีครับ โอ้ไฟเริ่มลุกแล้ว ไฟหมดได้เป็นถ่านครับผม ไฟยังไม่เป็นถ่านเลย ทา ซอส ปาปริก้าเขาครับ สุดยอดครับผม ทาสองด้าน มื้อนี้มีนี่ครับผม เพิ่มรสชาติในการกิน เนื้อย่างครับผม โอ้ จวดครับผม <laughs> ว้ายแซ่บกว่าเหล่าขาวอยู่ ขอท่าครับผม โอ้ยแซ่บแท้แล้วบัดนี้ นี่ครับผมเนื้อเฮา โอ้สีสันแบบ น่ากินมากเลยครับผม
Lions roaring in the morning sun, searching for a longer day. People feeling like the light has just come. We must never stop the way. Yeah. Birds chirping and I hear my name. Grass green and so alive. Life is happy, but it's so insane.
บ่รู้ว่าสุกหรือยังนะครับเดี๋ยวเอามาหั่นมันก่อน โอ้สุกแล้วครับผม เนื้อขาวแล้ว ซิมครับผม คำแรกบ่รู้เรื่องครับ คำสองกัน แซ่บครับผม แต่มีน้ำจิ้มนี่แห้งจะแบบ ลงตัวครับผม เพิ่มรสชาติจังหน่อยครับ มาซอยกันเลยครับผม เราจะได้กินเขา มื้อนี้ ได้กินของแพงนี่ครับ <laughs> ในที่สุดผมก็ได้กินของแพงแล้ว กินหมูมื้อนี้ มื้อต่อไปกินข้าวบายเกียครับผม <laughs> กินข้าวบายเกียยักอาทิตย์หนึ่งก่อน เก็บเงินซื้อหมูกินก่อนครับผม หยอกๆนะครับหยอกๆ เสร็จแล้วครับผมเดี๋ยวไป กินข้าวกันเลยครับ มาแล้วครับกินข้าว แซ่บอยู่ครับแต่ก็ขาดน้ำจิ้มเนาะ เพิ่มอรรถรสครับผม โอ้ เข้ากันดีครับผม เป็นอีกมือหนึ่งที่ดีครับผม อยู่แบบนี้ก็ดีครับผม แต่ว่าเขาก็ต้องมีรายได้นำเลยครับ เขาก็สั่งรายได้นำ มีรายได้มือละ200-300อย่างต่ำๆกับมือละ100ก็ได้ครับผม แต่เกิดอยู่ผู้เดียวนะ ครับผม กะอิ่มแล้วครับผม หมดแล้ว <laughs> กะ คลิปนี้กะซ้ำนี้แหละครับผม ขอบคุณที่ติดตามเราชมนะครับ ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับ ใกล้ฮอด 1,000 ซับแล้วครับผม อีกนิดเดียว ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ขอให้อยู่ดีมีแฮงทุกคนครับผม สวัสดีครับ